ไปกิน วันนี้พาไปที่จังหวัดชุมพรครับ ร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านเล็กๆอยู่ในชุมชน แต่ว่าราคาเนี่ยน่าประทับใจ แล้วจานไม่ได้เล็กเหมือนร้านนะครับ ที่สำคัญคืออยากจะชู ห้า เมนูเด็ดที่ทุกคนเนี่ยไปแล้วต้องสั่งกินติดตามพร้อมกันอมรินทร์กินเที่ยวครับ ร้านนี้ชื่อน่ารักคุณผู้ชมนะครับ ชื่อว่าครัวพ่อหมีนาทุ่ง เป็นร้านที่ลูกค้าบอกว่า โอ้โห ไปแล้วเนี่ยต้องกินครับ เพราะสวนทางกับกระแสเศรษฐกิจเลย เนื่องจากหลายคนบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันแย่ ราคาของก็สูง ค่าเงินก็ตกนะครับ นายกฤติเดชคงเมืองอายุ ห้าสิบ ปี เจ้าของบ้านเลขที่ สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ สี่ ตำบลนาทุ่ง อำเภอเมืองของจังหวัดชุมพรก็บอกว่าลูกค้าติดใจ เพราะนอกจากรสชาติของอาหารเนี่ยจะเด็ดอร่อยแล้วเมนูยังมีหลากหลายด้วยนะครับ
อืม
และราคาที่เข้ากับสภาพเศรษฐกิจดีเหลือเกิน ก่อนหน้านี้ตัวเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าตัวเองไปเป็นลูกจ้างอยู่ร้านอาหารดังๆในพื้นที่ของจังหวัดชุมพร
โอ้ย น่ากินอ่ะ
เออ แล้วช่วงที่เป็นลูกจ้างเนี่ยเขาใช้วิทยายุทธทั้งหมดนะครับ
โอ้
รวบรวมเอาไว้
ย
แล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นเมนูอาหารของตัวเองอย่างที่เห็นอยู่นี้
ข้าวผัดสับปะรด
ข้าวผัดสับปะรดแล้วใช้สับปะรดเนี่ยครึ่งลูกนะ
โอ
เอาไป้ผัดใส่เครื่องเรียบร้อย แล้วก็เอามาใส่สับปะรดเสิร์ฟให้กับลูกค้า พอไปฝึกวิทยายุทธเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ตัดสินใจลาออกมาเปิดร้านอาหารแถวบ้านตัวเองตามความฝันที่ตั้งใจไว้ เปิดได้ประมาณปีกว่าๆแล้วครับ อาหารที่แนะนำก็เมนูนี้เลยข้าวผัดสับปะรด แล้วก็จะมียำผักบุ้งกรอบ อันนี้คุณสุประโชคชอบกินมาก
อืม
ใช่
ยำผักบุ้งกรอบนะครับ ใส่เครื่องเยอะๆ ยำวุ้นเส้นอัญชันเห็นสีข้องวุ้นเส้นไหมฮะ
โอ เออสีสวย
สีม่วงๆนะครับ แล้วก็มีหมูสามชั้นผัดพริกเกลือ ขอข้าวสวยร้อนๆเลยตอนนี้
ของโปรดอ่ะ
อีกหนึ่งเมนูแซ่บไม่แพ้กันต้มซุปเปอร์ตีนไก่ครับ นี่คือ ห้า เมนูหลักที่ลูกค้าเนี่ยบอกว่ามาแล้วต้องสั่งนะครับ โดยเฉพาะข้าวผัดสับปะรดที่หน้าตาดีมากคุณผู้ชม ใช้สับปะรดครึ่งลูกเลย ตักใส่สับปะรดเสิร์ฟทุกกระบวนการเนี่ยเจ้าของทำเองหมดเลย ขายเพียงจานละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
เดี๋ยวนะทั้งลูกเนี่ยเหรอ
เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
คุณขาชิปกับเดลมีสองพี่น้อง เขาก็พูดถึงข้าวผัดสับปะรดนี้เหมือนกัน
ใช่เมนู
ถ้าขึ้นโรงแรมเท่าไหร่คุณสถาปัตย์
โอ้โห หลายร้อย
นั่นน่ะส
ขึ้นโรงแรมหิลายร้อยครับ ทำไมถึงขายราคานี้ได้ แล้วลูกค้าทำไมต้องสั่งเยอะขนาดนี้ ฟังจากเจ้าของเองเลยครับ
สิ่งที่ลูกค้าตามมากินเนี่ยมันเป็นเป็นเพราะคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ
เพราะราคาครับราคาราคามันจะถูกถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปครับร้านอื่นจะแพงกว่านี้
อืม
คือผมอาศัยว่าไม่ได้เช่าทำเองเลยขายราคาห้าสิบบาทหกสิบบาทครับ
อืม
ถึงลูกค้าเก่าที่ก็เคยกินฝีมือผมอะที่อยู่ถนนกรมหลวงเนี่ยก็ตามมาเยอะ
เมนูแนะนำของที่ร้านเนี่ย
ก็มี
ที่ลูกค้ามาแล้วแบบว่าจะต้องสั่งประจำ
คือมียำวุ้นเส้นอัญชันสามชั้นผัดพริกเกลือเล้งแล้วก็ซุปเปอร์ตีนไก่ครับ
นี่เหตุผลที่ขายถูกได้เนี่ยคือเป็นร้านเล็กๆแล้วทำเองปรุงคนเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมร้านจะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มตรงแต่ละวันเนี่ยลูกค้าแวะเวียนไม่ขาดสายเลยทั้งลูกค้าหน้าใหม่หน้าเก่านะครับส่วนการทำอาหารอย่างที่บอกไปแล้วเจ้าของทำเองคนเดียวเลยแต่แต่ว่าการทำเองคนเดียวไม่ได้ทำให้รอนานนะเพราะเขาจะมีสามเตาด้วยความชำนาญเจ้าของปรุงพร้อมกันสามเตานะฮะแล้ว
ค่ะ โอ้ ค่ะ
โอ้โห
พอทำคนเดียวเสร็จปุ๊บเนี่ยรสชาติมาตรฐานของอาหารทุกจานก็ไม่ตกเลย
อุ๊ย น่ากินน่ะ
เออแต่ละจานนี่เจ้าของบอกแล้วว่าราคาเนี่ยไม่เกิน ห้าหกสิบบาท
อืมอืม
สั่งได้เลย
ครัวอะไรนะพ่อ
พ่อ
ครัว
พ่อหมี
หมี
พ่อหมีนาทุ่งครับ
ไกลอ่ะ
ที่ไหนนะ
ชุมพร
ชุมพร
โอ้ ไม่ไหวแล้วครับพี่
<laughs>
เอออยากจะกินเช้ากลางวันเย็นนะ
เราเชิญพ่อหมีเข้ามาในรายการเราได้ไหม
น่าจะเข้าท่ามากกว่านะพ่อนะ
เออ
เออ
อ่ะเชิญต่อที่หน้าจอทีวีหกนาฬิกาหกนาทีเสร็จเศษผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกค่ำคืนที่ผ่านมามีคู่ตกค้างอยู่คู่เดียวฮะ
ครับ อืม
หงแดงลิเวอร์พูลเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมเคยได้ยินไหม หงแดงใครเป็นแฟนหงแดงต้องให้นึกเสมอว่าตัวเองเป็นแฟนหงแดงไบเล่อะเขาว่าไงเป็นแฟนเราต้องอดทน
อืม
เออ
แต่ถ้ารักกันจริงต้องอยู่กันไปอย่าทิ้งกันฮะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหงแดงเกือบแย่เกือบทำลายสถิติทุกสถิติโดนทุบเกือบหมดฮะแต่เคราะห์ดีเอาชนะมาได้
อืม